ครับ แต้มที่สองครับเฉลยตัวที่สองของหลิ่วสยองครับ นี่ครับ ห่างจากแต้มแรกอยู่ยี่สิบนาทีครับ จัดต่อๆกันเลยครับ เจ้าหลิ่วสยองครับ ตัวนี้เหยียบค้อนในนะครับ ตัวแรกเหยียบค้อนนอกครับ เฉลยตัวที่สองเหยียบค้อนในครับ ช่วงนี้เป็นขาขึ้นของเพิ่นครับเจ้าหลิ่วสยองครับ สิว่ามันเป็นหมานแล้วก็ว่าได้ครับช่วงนี้ จัดต่อเนื่องเหลือเกินครับ นี่ครับ จัดต่อเนื่องเหลือเกินครับช่วงนี้ครับ เดือนนี้เดือนเดียวสามสี่แต้มตัวนี้ครับ เดือนเดียวสี่แต้มครับ วันนี้สองแต้มคนเดียวเลยครับ หลิ่วสยองครับ